สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่ม ลบลายนิ้วมือหรือ Fingerprint ผ่านแอปพลิเคชัน TTLock นะคะ สามารถทำได้ 3 รูปแบบดังนี้ค่ะ รูปแบบที่ 1 แบบ Permanent เป็นการเพิ่มลายนิ้วมือหรือ Fingerprint แบบถาวร เหมาะกับเจ้าของห้องพัก หรือผู้ที่ใช้งานประจำ ไม่กำหนดวันหมดอายุของลายนิ้วมือ มีวิธีทำดังนี้ค่ะ เข้าที่แอปพลิเคชัน แล้วเลือกเมนู Fingerprint จากนั้นกด Add Fingerprint เลือกแถบ Permanent พร้อมใส่ชื่อเจ้าของลายนิ้วมือ จากนั้นกด Next ตามด้วยปุ่ม Start อุปกรณ์จะมีเสียงแจ้งเตือน ให้วางนิ้วที่จุดสแกนจำนวน 4 ครั้ง เพียงเท่านี้ก็จบขั้นตอนการเพิ่มลายนิ้วมือแล้วค่ะ รูปแบบที่ 2 แบบ Time เป็นการเพิ่มลายนิ้วมือหรือ Fingerprint แบบกำหนดวันเริ่มต้น หรือวันหมดอายุของลายนิ้วมือ มีวิธีทำดังนี้ค่ะ เข้าที่แอปพลิเคชัน แล้วเลือกเมนู Fingerprint จากนั้นกด Add Fingerprint เลือกแถบ Time พร้อมใส่ชื่อเจ้าของลายนิ้วมือ พร้อมกำหนดวันเริ่มต้นสิ้นสุด ตรง Start Time และ End Time จากนั้นกด Next ตามด้วยปุ่ม Start อุปกรณ์จะมีเสียงแจ้งเตือน ให้วางลายนิ้วมือที่จุดสแกน 4 ครั้ง เพียงเท่านี้ก็จบขั้นตอนการเพิ่มลายนิ้วมือแล้วค่ะ และรูปแบบที่ 3 แบบ Recurring เป็นการเพิ่มลายนิ้วมือหรือ Fingerprint แบบกำหนดช่วงระยะวันเวลาที่ใช้งานเป็นประจำ เหมาะกับพนักงานหรือแม่บ้าน ที่ต้องการให้เข้ามาเปิดห้องพักได้เฉพาะวันเวลานั้นๆ มีวิธีการทำดังนี้ค่ะ เข้าที่แอปพลิเคชัน แล้วเลือกเมนู Fingerprint จากนั้นกด Add Fingerprint แล้วเลือกแถบ Recurring พร้อมใส่ชื่อเจ้าของลายนิ้วมือ แล้วเลือก Validity Period เพื่อกำหนดช่วงวันเวลาที่ต้องการ กดโอเค กด Next ตามด้วยปุ่ม Start อุปกรณ์จะมีเสียงแจ้งเตือน ให้วางนิ้วที่จุดสแกนจำนวน 4 ครั้ง เพียงเท่านี้ก็จบขั้นตอนการเพิ่มลายนิ้วมือแล้วค่ะ สำหรับการลบลายนิ้วมือหรือ Fingerprint เชื่อมต่อบลูทูธแล้วเข้าแอปพลิเคชัน เลือกเมนู Fingerprint จะปรากฏรายชื่อเจ้าของลายนิ้วมือที่เคยเพิ่มไว้ กดเลือกชื่อที่ต้องการลบ แล้วกด Delete ระบบจะ Pop up Confirm Delete อีกครั้ง อุปกรณ์จะทำการลบลายนิ้วมือที่ต้องการโดยอัตโนมัติค่ะ